สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลผิวในแบบของปอยให้ฟังกันค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามานะคะ ว่าอยากจะให้ปอยแชร์วิธีการดูแลผิวค่ะสำหรับผิวของปอยจะเป็นผิวแห้งนะคะ ก่อนอื่นปอยต้องบอกก่อนเลยว่าปอยเป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาที่หน้าหรือว่าที่ตัวค่ะ เป็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่าค่ะ ดังนั้น skincare ที่ปอยใช้เนี่ยก็จะมีน้อยมากๆเลยนะคะ จะมีแค่โลชั่นใสๆของ Hada Labo อันนี้แค่ขวดเดียวเองค่ะปอยจะทาเฉพาะวันที่รู้สึกว่าผิวแห้งมากๆเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลผิวของปอยก็จะเน้นไปที่การกินมากกว่าค่ะ อย่างแรกก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ วิตามินซีเนี่ยจะช่วยเรื่องผิวขาวกระจ่างใสค่ะ ที่ปอยกินประจำก็จะเป็นยี่ห้อ DHC อันนี้นะคะ ที่เลือกยี่ห้อนี้ก็เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนอันนี้ตอนที่อายุยังน้อยๆปอยก็ยังไม่ได้ทานนะคะ เพิ่งมาเริ่มทานตอนหลังจากอายุ 35 ค่ะ พอรู้สึกว่าผิวเริ่มไม่ค่อยยืดหยุ่นแล้วนะคะ คอลลาเจนอันนี้ก็จะช่วยเรื่องเพิ่มความแข็งแรงของผิว เพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็ช่วยให้ผิวดูมีสุขภาพดีมากขึ้นค่ะ อันนี้สำหรับคนที่อายุยังน้อยก็อาจจะยังไม่จำเป็นนะคะสำหรับยี่ห้อเนี่ยปอยไม่ได้เจาะจงนะคะ ปอยเคยกินเป็นคอลลาเจนของ DHC พอหมดแล้วเห็นว่ายี่ห้อคอลลาริชอันนี้ลดราคาอยู่ก็เลยซื้อมาลองกินดูค่ะ แล้วก็สุดท้ายสิ่งที่ปอยคิดว่าสำคัญที่สุดเลยที่จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสไม่หมองคล้ำนะคะ ก็คือการหลีกเลี่ยงแสงแดดค่ะ ปกติเนี่ยปอยจะหลีกเลี่ยงแดดแทบไม่ออกไปเจอแดดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องออกไปเจอแดดจริงๆเนี่ยปอยก็จะใส่หมวกกางร่มแล้วก็ใส่เสื้อคลุมแขนยาวเพื่อป้องกันเอาไว้ค่ะ แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปเจอแดดแรงๆ เช่นไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวทะเลนะคะปอยก็จะทาครีมกันแดดเพิ่มเข้าไปค่ะ ถึงจะไม่ชอบทาครีม แต่ถ้าเจอแดดแรงมากๆก็ต้องยอมทานะคะ สำหรับครีมกันแดดที่ปอยใช้จะเป็นอันนี้ค่ะ เป็นยี่ห้อ CA นะคะ อันนี้ใช้ดีแล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวมากด้วยนะคะ อันนี้แนะนำเลยค่ะ ก็มีเท่านี้เองนะคะสำหรับวิธีในการดูแลผิวของปอย ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ